สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นนะครับ เป็นแบบบ้านโมเดิร์นที่หลังไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะกับ ครอบครัวเล็กๆนะครับ แต่เป็นสองห้องนอนนะนะครับผมแล้วก็ ถามว่าเล็กไหมก็ไม่ได้เล็กอะไรขนาดนั้นนะครับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับ หน้าบ้านกว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่หกเมตร แล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสา ต้นนี้นะครับอยู่ที่หลังบ้านเนาะจะอยู่ที่แปดเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านจุฑารัตน์นะครับ แบบบ้านจุฑารัตน์นะครับเสนอราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นเสาสำเร็จนะครับผมเนาะก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมฐานบ้านสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับผมเนาะอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดทีละจุดนะครับ ด้านหน้าด้านข้าง ด้านหลังด้านข้างขวานะครับผมเนาะอันนี้ เป็นแบบบ้านจุฑารัตน์นะพี่ๆ เอฟ ซี ที่ดูแบบบ้านนะครับผมเวลาโทรเข้ามาหาผมเนาะก็ จำชื่อแบบบ้านนะครับแล้วเราจะได้คุยกันว่าแบบบ้านในแต่ละหลังนะครับเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับผมเนาะอ่ะ แบบบ้านจุฑารัตน์นะครับเป็นหลังคาโมเดิร์นสอง step นะครับ step บนจะมีหนึ่งขยักคือตรงนี้นะครับผมเนาะอันนี้คือแบบบ้านโมเดิร์นสอง step นะนะครับผมเสาสำเร็จนะครับฐานบ้านสูงห้าสิบเซนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไล่เรียงดูด้านด้านนอกก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปิดหลังคาออกแล้วก็ให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูแปลนบ้านนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะ นะครับด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหลังคาลงให้ดูนะครับจะได้รู้ว่าแปลนบ้านนะครับเป็นแบบไหนเนาะอ่า นะครับนี่คือแบบบ้านจุฑารัตน์นะครับแบบบ้านจุฑารัตน์จะมีสองห้องนอนเนาะห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองนะครับห้องโถงห้องครัวระเบียงหน้าบ้านแล้วก็ห้องน้ำนะครับผมเนาะหน้าบ้านกว้างหกเมตรลึกแปดเมตรห้าสิบนะครับห้าสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับผมเนาะอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดเนาะนะครับผมบันไดสามขั้นนะครับอันนี้เป็นม้านั่งคอสลอเนาะปูกระเบื้องนะครับผมเนาะอ่าเสาต้นนี้นะครับถึงเสาต้นนี้นะครับหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรเนาะนะครับผมระเบียงจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณสามเมตรนะครับบันไดสามขั้นนะครับบันไดจะแบ่งครึ่งหนึ่งพอดีเลยนะครับผมเนาะอ่าเข้ามาก็จะเจอกับหน้าต่าง นะครับไม่ใช่ดิพูดผิดก็จะเจอกับประตูนะครับประตูหน้าบ้านเนาะนะครับบานกว้างนะบานใหญ่เลยนะครับผมเนาะอ่าแบ่งสี่นะครับตรงกลางจะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับเนาะตรงนี้นะครับอ่า เข้ามานะครับก็จะเจอกับห้องโถงนะครับผมห้องโถงนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่สามเมตรนะครับแล้วก็ผนังหน้าบ้านจนถึงหลังบ้านตรงนี้นะครับหลังห้องครัวเนาะจะอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับผมเนาะจะมีหน้าต่างแบ่งสี่นะครับ ตรงกลางจะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับเนาะตรงนี้นะหนึ่งบานใหญ่เลยนะครับผมเนาะก็มีโซฟานะครับวางโซฟาแล้วก็วางทีวีนะครับผมเนาะบ้านหลังนี้นะครับอ่าอันนี้คือประตูเข้าห้องนอนที่หนึ่งเข้านอนที่สองนะครับผมเนาะ ตรงนี้จะเป็น ประตูบานสไลด์ที่จะสไลด์ไปห้องครัวนะครับเนาะตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูขนาดของห้องนอนที่หนึ่งนะครับผมเนาะตรงนี้อ่ะ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรเหมือนกันนะครับจะมีหน้าต่างสามบานสองด้านนะครับผมเนาะด้านที่หนึ่งด้านที่สองบานที่หนึ่งบานที่สองแล้วก็บานที่สาม หน้าต่างบานนี้นะครับจะเป็นบานกระทุ้งเนาะสามารถเปิดได้นะครับไม่ใช่บานฟิกนะครับผมตัวนี้จะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับตัวนี้เป็นบานที่แบ่งสองนะครับผมเนาะที่ เอฟ ซี นะนะครับผมเนาะอ่านะครับขนาดของห้องนอนหนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะครับผมเนาะอ่ะออกมานะครับผมก็จะมาเจอกับประตูเข้าห้องนอนที่สองนะครับตรงนี้นะอ่า ประตูเข้านอนที่สองนะครับเข้ามาก็จะเจอกับห้องนอนที่สองนะครับผมเนาะจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรนะครับส่วนหัวเตียงนอนนะครับแล้วแต่พี่ เอฟ ซี อยากจะหาทางไหนนะนะครับผม บานที่อยู่ในห้องนอนที่สองนะจะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับสามารถสลับเลื่อนสลับไปมาได้นะครับผมมีหน้าต่างหนึ่งบานหนึ่งด้านนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะครับอ่ะออกมานะครับไปที่ห้องครัวนะครับผมเนาะก่อนที่จะไปถึงห้องครัวก็จะต้องเจอกับประตูบานสไลด์บานนี้นะครับก็เลื่อนสลับออกมานะครับก็ก็จะเป็นมาเก็บอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะอ่านะฮะอ่ะ ในห้องครัวนะครับก็จะมีซิงค์ครัวนะครับเป็นรูปตัว L นะครับเต็มบานเลยนะครับผมเนาะอ่ะผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่สี่เมตรนะครับผมห้องครัวจะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะอ่านะครับในซิงค์ครัวก็จะมีอ่า ซิงค์ล้างจานนะครับซิงค์บานซิงค์นะครับผมแล้วก็มีช่องวางเตาแก๊สด้วยอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะอ่า อันนี้คือประตูทางลงหลังบ้านนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า นะครับ เราเปิดประตูมานะครับก็จะสวิงมาฝั่งด้านนี้เนาะก็จะเจอกับบันไดสามขั้นนะครับนี่คือทางลงหลังบ้านนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้เป็นประตูเข้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า คูณ สองจุดห้า นะครับเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ สองเมตรห้าสิบ นะครับผมเนาะตรงนี้นะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้นะครับ ห้องน้ำนะครับถือว่ากว้างขวางนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้นะครับอ่านี่คือรูปร่างหน้าตาของแบบบ้านจุฑารัตน์นะครับเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่านะฮะอ่ะแต่อย่าเพิ่งปิดนี้ไปไหนนะเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้ดูนะครับก็คือเป็นโครงสร้างหลังคานะครับว่าจะเป็นเหล็กอาเสแปรจันทันหรือว่าเป็นเมทัลชีตนะครับเนาะ จะเปิดหลังคาให้ดูนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดหลังคาให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้ดูนะครับนี่คือโครงสร้างของหลังคาแบบบ้านจุฑารัตน์นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า นะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมปิดลงให้ดูทีละตัวทีละตัวเนาะพี่ๆและ เอฟ ซี จะได้ดูพร้อมกันนะครับผมตรงนี้นะอ่าไม่ว่าจะเป็นแปรเชิงชายอกดั้งดั้งนะครับจันทันหรือว่าจะเป็นขอบข้างเนาะอ่ะมาที่ตัวแรกก่อนนะครับอันนี้คือเหล็กอาเสนะครับเนาะอ่านี่คืออาเสนะครับอาเสจะอยู่บนเพจหัวเสานะครับ จะอยู่บนเพจนะครับบนเพจเพจจะวางอยู่บนหัวเสานะครับผมเนาะอ่าจากนั้นก็มาที่ดั้งนะครับพอดั้งแล้วก็มาวางอกดั้งนะครับผมเนาะนี่นะครับอกดั้งพร้อมจันทันนะครับตรงนี้นะอ่านะครับจากนั้นก็มาวางแปรหลังคานะครับตรงนี้นะครับจากนั้นก็มาติดตั้งเชิงชายนะครับไม้ฝาเชอร่านะครับแล้วก็มาเป็นเมทัลชีต ขอบข้างนะครับนี่คือส่วนประกอบของโครงสร้างหลังคาของแบบบ้านจุฑารัตน์นะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่าถือว่าสวยงามลงตัวนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเนาะแบบบ้านจุฑารัตน์นะครับจะเป็นเสาสำเร็จนะครับผมเนาะ สิ่งที่พี่ๆ เอฟ ซี จะได้ก็คือจะมีแบบเสาเพื่อที่จะไปสั่งเสาที่ร้านได้นะครับก็จะมีขนาดรูนะครับที่เสาเพื่อที่จะร้อยเหล็กคานนะครับผมอันนี้ผมมีให้นะครับผมเนาะ อ่าขนาดสเปคต่างๆของแบบบ้านจุฑารัตน์ผมก็มีให้นะครับขนาดความกว้างความยาวความสูงฐานบ้านเบอร์คานอะไรต่างๆเหล็กในคานมีให้ทั้งหมดนะครับผมเนาะอ่ะก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแบบบ้านในทุกๆหลังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหรือหลังใหญ่แบบบ้านทรงโมเดิร์นหรือว่าเป็นแบบบ้านทรงปั้นหยาทรงจัวทรงสไตล์มูจิมินิมอลนะครับหรือว่าเป็นทรงจั่วทรงนอร์ดิกนะครับผมเนาะอันนี้นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ